เวลาที่มีการ ทำงานผิดพลาด มีใครไหมครับที่ชอบโยนความผิดให้กับคนอื่น โดยปฏิเสธความรับผิดชอบ เวลาที่ต้องมีการโต้เถียงกัน จะโต้เถียงอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ ไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นแสดงอาการเกรี้ยวกราดก้าวร้าวโมโห จะแสดงพฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวที่จะมากลบเกลื่อนสถานการณ์ หรือความผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำลงไป ไม่สนต่อความต้องการของคนอื่น หรือความรู้สึกของคนอื่น คนที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น ฉลาดกว่าคนอื่น จะชอบวิจารณ์คนอื่น ชอบติชอบนินทาคนอื่น 5 ข้อนี้ที่ผมได้เล่ามานะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชม ลองค่อยๆคิดดูว่าพฤติกรรมของคน 5 ข้อเนี่ยมันอยู่ในพฤติกรรมของคนกลุ่มไหน พฤติกรรมของคนที่เป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนฉลาด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพและก็เข้าสู่วงจรของการทำมาหากินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าการเริ่มต้นปีใหม่ไทยปีนี้จะทำให้ทุกคนลืมตาอ้าปากได้ทำให้ทุกคน มีความสุขและสามารถสร้างความเจริญเติบโตให้กับชีวิตเราได้นะครับ หลังจากที่ผมได้ออกคลิปเรื่องราวต่างๆ บอกเล่าอาชีพการเลี้ยงวัว ได้แนะนำอาชีพที่ควรที่จะลงทุนในอนาคต ได้บอกเล่าแท็กติกในการทำธุรกิจ และก็ได้บอกเล่าแนวคิดวิธีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองออกไป มีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเข้ามาติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ และก็ได้แสดงความคิดเห็น นั่นแสดงให้เห็นถึงความสนอกสนใจของท่านผู้ชมณวันนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน พยายามที่จะแสวงหาความรู้ให้กับตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง ด้วยสถานการณ์วันนี้นะครับรายได้กับรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะไม่สมดุลทำให้หลายๆคน ยังมีปัญหาชีวิตยังมีปัญหารายได้ที่ไม่พอกับรายจ่าย ผมให้กำลังใจสำหรับคนที่คิดจะต่อสู้สำหรับคนที่กำลังดิ้นรนนะครับ สำหรับวันนี้มีท่านผู้ชมถามผมมาว่าคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จเขาปฏิบัติต่างกันอย่างไรทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จผมว่านี่เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะได้คำตอบทำไมวันนี้คนหลายๆคน ทำงานเหมือนกันทำอาชีพเหมือนกันเรียนจบเหมือนกันมาแต่ทำไมความสำเร็จมันต่างกัน ผมอยากจะเอามุมมองของผมและความรู้ที่ผม ได้เรียนรู้มาและได้ประสบการณ์ที่สั่งสมมานะครับ ผมมีคำถามถามท่านผู้ชมและก็อยากให้ท่านผู้ชมลองคิดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีอยู่ 4-5 ข้อที่ผมอยากจะเล่าถึงพฤติกรรมของคนแต่ละประเภทออกมาให้ท่านผู้ชมฟัง ข้อที่1นะครับพฤติกรรมของคนที่ชอบที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่นเวลาที่มีการ ทำงานผิดพลาดมีใครไหมครับที่ชอบโยนความผิดให้กับคนอื่นโดยปฏิเสธความรับผิดชอบลองคิดดูนะครับ 2คือคนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอเมื่อเวลามีการโต้เถียงกัน คนเหล่านี้จะเถียงเอาเป็นเอาตายเพื่อให้ตัวเองชนะ คุ้นไหมครับคนที่คิดว่าความคิดตัวเองถูกต้องอยู่เสมอ เวลาที่ต้องมีการโต้เถียงกันจะโต้เถียงอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับ ไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นท่านผู้ชมลองคิดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคนเหล่านี้ เป็นตัวเราหรือใครที่อยู่รอบตัวเรา 3. คนเหล่านี้จะแสดงอาการเกรี้ยวกราดก้าวร้าวโมโหจะแสดงพฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวที่จะมากลบเกลื่อนสถานการณ์หรือความผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำลงไป 4. คนที่ไม่สนต่อความต้องการของคนอื่นหรือความรู้สึกของคนอื่นเวลาที่จะช่วยเหลือใครจะช่วยโดยหวังสิ่งตอบแทน หรือหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นผลลัพธ์ที่จะตามมามีไหมครับคนเหล่านี้ 5. คนที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นฉลาดกว่าคนอื่นจะชอบวิจารณ์คนอื่นชอบติชอบนินทาคนอื่น5ข้อนี้ที่ผมได้เล่ามานะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชม ลองค่อยๆคิดดูว่าพฤติกรรมของคน5ข้อเนี่ยมันอยู่ในพฤติกรรมของคนกลุ่มไหนพฤติกรรมของคนที่เป็นคนโง่หรือว่าเป็นคนฉลาด ที่ผมเล่ามาให้ท่านผู้ชมฟัง5ข้อนั้นเป็นพฤติกรรมของคนโง่นะครับถ้าคนที่อยู่ในกลุ่มของพฤติกรรมของคน5ข้อที่ผมได้พูดมาเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จนั้นยากมากเพราะว่าผมขอพูดแบบบ้านๆนะครับก็คือคนโง่แต่คนฉลาดจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนั้นท่านผู้ชมลองคิดตามนะครับเวลาที่ต้องแสดงความรับผิดชอบ ในกรณีที่เราทำผิดพลาดลงไป ถ้าเป็นคนที่ฉลาดจะยอมรับความผิดพลาดและบอกเลยว่าผมพลาดตรงไหน ผมพลาดเพราะอะไร ผมจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคต แต่ถ้าเป็นคนโง่เนี่ยจะผิดไม่ผิดเนี่ยพูดอย่างเดียวคือไม่ผิดไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมาเลย จริงๆสังคมไม่ต้องการความรับผิดชอบอะไรจากคุณหรอกครับหรือผู้บังคับบัญชาไม่ต้องการความรับผิดชอบอะไรจากคุณหรอกเพียงแต่อยากจะรู้ว่าที่มันผิดพลาดเพราะอะไรเพื่อที่จะได้หาทางแก้ไขและป้องกัน แต่ไอ้คนโง่เนี่ยกลัวว่าเขาจะจับผิดตัวเอง คิดไปแต่เรื่องที่กลัวตัวเองจะต้องรับผิดชอบ แต่คนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าที่มันพลาดไปเนี่ยมันพลาดเพราะอะไร เพราะฉะนั้นเราลองค่อยๆคิดตามนะครับ แล้วคนโง่นะครับจะคิดว่าตัวเองถูกอยู่เสมอเถียงเอาเป็นเอาตายเลยเวลาคุยกันเวลาที่ประชุมกันอะไรเงี้ยครับ ไม่ยอมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นคิดว่าความคิดเห็นของตัวเองถูกแล้วก็เถียงเพื่อที่จะให้เอาชนะคนอื่นให้ได้เพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองคิดแต่คนที่เขาฉลาดกว่าเราเนี่ยเขาฟังคุณพูดครับแต่เขาจะเอาสิ่งที่คุณพูดไปปฏิบัติหรือไม่มันอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่คุณแสดงพฤติกรรมออกมาโดยที่โต้เถียงคิดว่าความคิดของคุณเหนือกว่าของคนอื่นนั้นหารู้ไหมว่าความคิดของคุณนั้นน่ะเขาไม่อยากจะบอกคุณตรงๆว่าคุณโง่เพราะอะไรเพราะสิ่งที่คุณคิดนั้นน่ะเขาไม่ทำกันเพราะสิ่งที่คนอื่นเขาคิดอ่ะผลลัพธ์มันดีกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นลองค่อยๆคิดตามผมไปนะครับผมจะอธิบายให้ฟังแล้วต่อมานะครับการที่คนโง่เนี่ยแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาเพื่อที่จะกลบเกลื่อนสถานการณ์ต่างๆแสดงออกมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เหตุการณ์นั้นมันหายไปโดยเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้มีใคร มากล่าวร้ายเขาได้เพื่อที่จะ คิดว่าตัวเองนั้นถูกการที่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมานั้นมันก็คือคนโง่ที่แสดงออกเพราะคนที่เขาดีคนที่เขาฉลาดเขาจะใช้ความเงียบ สยบทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่มาทำหรอกครับพฤติกรรมที่ก้าวร้าว พูดจารุนแรงตบตีอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ทำหรอกครับคนที่นิยมใช้ความรุนแรงก็คือคนที่โง่ จากการที่เขาวัด IQ มานะครับยิ่ง IQ ต่ำเท่าไหร่เนี่ยคือความฉลาดน้อยเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งแสดงความพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยออกมาสูงมากนะครับแต่คนที่เขา IQ สูงหรือคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามนะครับ ถัดมาก็คือการที่คนโง่นะครับจะไม่สนใจความต้องการของคนอื่นและไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรสนใจอย่างเดียวว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรพวกคุณจะต้องทำอะไรก็ได้หรือฟังฉันฉันจะทำแบบเนี้ย ฉันไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะคิดยังไงเวลาที่จะช่วยเหลือใครเวลาที่จะให้ของใครคิดอย่างเดียวว่าฉันต้องได้รับผลตอบแทนกลับมาจะต้องได้รับคำสรรเสริญเยินยอกลับมาจะได้รับการยอมรับจากคนอื่นการที่คุณให้คนอื่นโดยที่คุณหวังผลตอบแทนนั้นคนอื่นเขาดูออกครับว่าคุณให้ด้วยความเต็มใจหรือไม่ ให้แบบเต็มร้อยหรือไม่คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะให้แบบเต็มร้อยโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน เขาให้เพราะเขาอยากช่วยเหลือให้คนคนนี้อยู่ดีกินดีขึ้น เพราะเขาเห็นคนนี้ลำบากเขาถึงอยากช่วยเหลือ เพราะไม่มีใครช่วยเหลือคนเหล่านี้เลย การที่เขามาสอนสอนด้วยความเต็มใจ สอนเพื่อให้ทุกคนฉลาดขึ้น สอนให้ทุกคนอยู่ดีกินดีขึ้น แต่ใครก็ตามที่หวังผลตอบแทนนะครับ นั่นคือเขาเรียกว่าคนโง่ เพราะคนอื่นเนี่ยเขารู้ว่าคุณคิดอะไร การยิ่งคุณเป็นคนที่เต็มร้อยให้กับคนอื่นเท่าไหร่ คนอื่นเขายิ่งศรัทธาในสิ่งที่คุณช่วยเหลือเขาไป ข้อที่5นะครับที่ผมบอกว่าคนโง่จะชอบคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น ชอบวิจารณ์คนอื่น ชอบตำหนิติเตือนคนอื่น เพราะโง่ไงครับ ถึงคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่น แต่คนที่เขาเก่งกว่าคุณ คนที่เขาฉลาดกว่าคุณเขาไม่วิจารณ์ใครหรอกครับ แต่เขาจะดูพฤติกรรมของคนอื่นว่าเขาทำอย่างไรเขาถึงประสบความสำเร็จ และเขาก็จะลอกเลียนแบบและเอาพฤติกรรมดีๆเหล่านี้เข้ามาไว้ในตัวเขานั่นคือคนฉลาด แต่คนโง่จะพยายามที่จะคิดว่าตัวเองเหนือคนอื่น มันก็เลยทำให้พลาดที่ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งดีๆ จากคนอื่นมาไว้ในตัวเองได้ ผลสุดท้ายตัวเองก็จะมีแค่ ความรู้น้อยๆแต่คิดว่าความรู้อันน้อยๆของตัวเองนี่แหละเหนือกว่าคนอื่น จากการที่ท่านผู้ชมอยากให้ผมให้คำแนะนำว่าทำไมมันมีทั้งคนสำเร็จและไม่สำเร็จ ผมถึงได้เปรียบเทียบไงครับว่า ในสังคมเนี่ยในโลกเนี่ย มันมีคนที่ฉลาดและคนที่โง่ เพราะฉะนั้น คนที่สำเร็จก็ควรจะเป็นคนที่ฉลาด แต่การที่คนฉลาดเขาประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาเป็นคนที่ฉลาดแบบแกมโกง แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆคือคนที่เขาฉลาดทางความคิดฉลาดทางความรู้ มันก็เหมาะสมแล้วที่เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เสร็จแล้วคนที่โง่เปลี่ยนมาเป็นคนฉลาดได้ไหมครับ เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ยังไง ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่โง่ คุณต้องยอมรับตัวเองว่า ผมยอมรับว่าผมโง่ ผมยอมรับว่าผมไม่รู้เรื่อง ผมยอมรับว่าผมไม่ฉลาด มีอะไรช่วยแนะนำช่วยสอนผมด้วยนะครับ และผมจะขอเอาความรู้ ผมจะขอเอาคำแนะนำของคนอื่น มาเรียนรู้ ผมจะหยุดการใช้ความคิดของผม เพราะความรู้ของผมมันน้อยนิดมาก ผมจะเรียนรู้ ผมจะเอาแนวทางปฏิบัติของคนอื่น ไปปฏิบัติดู แค่นี้คุณก็จะฉลาดขึ้นมาแล้วครับ แต่ถ้าคนโง่ยิ่ง ปิดหูปิดตาไม่รับฟังความคิดเห็นใครเลย และคิดว่าความคิดตัวเองนั้นสุดยอด ผมบอกได้เลยครับว่าคนที่คิดแบบนี้ อนาคตแทบมองไม่เห็น วันนี้สาระดีๆ จากช่อง MANA SRICHAN หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ